ครับผมท่านผู้ชม คลิปนี้เป็นตัวเลขของน้องอุ๋มอิ๋มเนาะครับผมเนาะคุณยายจันว่าอุ้มคืนวันพระใหญ่ว่าสันยืนเล่นอยู่น้ำอ้ายเว้าไปเว้ามาบอกเลข3ตัวไหมครับผมท่านผู้ชมเพิ่งบอกเป็นคลิปแรกครั้งแรกได้ครับผมท่านผู้ชมคล้ายๆว่าคันคนโบราณเพิ่นว่าผีบงปากให้โชคให้ลาภกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่อย่างสีเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวไปฟังมึงน้ำกันครับว่าสิเป็นเลขตัวใดชุดใดสิถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่เดี๋ยวต้องไปฟังจากปากแม่จันเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นบ่ค่อยเว้าดอกครับผม เพิ่นอาจจะแบบว่าจังหวะที่เพิ่นเว้าเมื่อคืนนี่เป็นวันพระอาจจะผีบงปากเพิ่นก็เลยเว้าไปเนาะครับผมเนาะไปครับท่านผู้ชมบ่ว่าหลายอย่าห่างเดี๋ยวไปฟังน้ำกันกับคุณแม่จันตัวเลขของน้องอุ๋มอิ๋มผีบงปากบอก3ตัวจะเป็นตัวใด แต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
น้องอุ๋มอิ๋มบอกครับ สวัสดีจ้า สวัสดี
สวัสดีจ้าน้องอุ๋มอิ๋ม
น้องอุ๋มอิ๋ม
ครับ
ไว้อุ๋งอิ๋งตัว
อุ๋มอิ๋มครับ
อุ๋มอิ๋ม
โอ้ยเพิ่น
น้องอุ๋มอิ๋ม
คุณแม่
เออมันก็นอนเว้ากันกับอ้ายมันทีละเมื่อคืนแม่ก็ว่าได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นว่ากันมันเว้าความเดียวบ่ต้องสอ
บ่ต้องสออีกเลย
เลยเพิ่นว่าเออ
แม่จันถามเพิ่นบอกหรือเพิ่นบอกเองเลย
เพิ่นนอนเว้ากับอ้ายเพิ่น963 963มันว่า
สวัสดีค่ะแม่จันสวัสดีค่ะ
มาเด้อมาเด้อครับ มาเด้อครับ
ค่ะแม่จันอันน้องอุ้งอิงบ่คะนี่ได้น้องหยัง
น้องอุ้มอิ๋ม
อุ้มอิมน้องอุ้มอิมเนาะค่ะเนาะค่ะ
อุ้มอิมบอกบ่ค่ะ
เพิ่น
มาอะไรนะ
เพิ่นเองแหละนอนเว้า
เออหันหน้าลูกหันหน้า
เพิ่นบ่เคยบอกเลขจักเทื่อแม่นบ่คะ
เพิ่นบ่เคยบอกจักเทื่อมามีเมื่อคืนเพิ่นนอนเว้ากับอ้ายเพิ่น963 963บัดนี้พอเฒ่านั่นก็เลยหยิกว่าอย่าเว้าเด้ออันผู้เฒ่าเพิ่นว่ากันมันบอกตัวเดียวแล้วเลยอย่า
บ่ต้องไปสออีก
บ่ต้องไปสอน
เดียวแล้วเลยบ่แม่
เออ
963
มันว่า963มันนอนอยู่อูหรือมันนอนอยู่
มันนอนเล่นในที่นอนแม่
อ๋อ
นอนกิ่งกันไปกันมากับน้องอ้ายมันลุกขึ้นมาว่า963 963มันว่าเออ
น้องอุ้มอิมค่ะ
เมื่อคืนนี้
กะสินอนหยอกกันอยู่กับอ้ายแหละเนาะเพิ่นกะสินอนหยอกกันอยู่กับอ้ายโอ้นอนหยอกกันกับอ้ายคัปเตอร์
ไอ้คอปเตอร์ก็ไอ้บูมสามคน
ให้สามตัวเลยได้นี่เนาะ
ค่ะ963
มันก็ยืนขึ้นมันก็ว่า963 963มันนะ
เว้าสองเทื่อบ่แม่
มันเว้าเด่นๆของมันนั่นแหละตามภาษาเด็กหน่อยเนาะ
มันคล้ายๆว่ามีผีบงปากสิเนาะแม่เนาะอาจจะมีแนวสิ่งลี้ลับนี่ล่ะบงปากเพิ่นถึงว่าแม่ใหญ่ได้ยินให้แม่ใหญ่ได้ยินนำจังซี่นะครับผม
ก็เลยว่าจะปากจะปากคนนะ
อ๋อ
เพิ่นจักขวบเหรอคะแม่จัน
เออว่าสิถามอยู่
2 ปี
2 ปี
2 ปี
จ้ะ
ห่วยซ้ำนี่บ่ทันหูเลขหูเบอร์ดอกเนาะ
โอ้ยสิฮู้จังใดเนาะ
แต่ว่าเพิ่นบ่เคยเว้า
บ่เคยแล้วนี่ปามี่เพิ่นมากับลุงเพิ่นบ่เคยบอกว่าเสือมันมีเมื่อคืนนี่
ค่ะ
ค่ะ
มันเล่นกับอ้ายมันก็เว้า
ค่ะเล่นกับอ้าย
พอเฒ่าเพิ่นแล้วว่าอย่าสอมันอย่าสอมันเพิ่นนะให้มันเว้าเพิ่นนะก็เว้าความเดียวมันก็เศร้าลิ้นไปเลยบัดนี้
อืม
มันเว้าสองเทื่อมันก็ลิ้นไปเลย
ก็บ่เว้าอีกเลย
บ่
อืม น้องอุ๋มอิ๋ม
สวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีจ้าเป็นไหมลูก สวัสดีจ้า โอ้ย สวัสดีกับเบนวันนี้จ้า โอ้ย
มีขนมมาให้เด้อนี่
เฮ้อ โอ้ย แม่นแล้ว ต้องมีขนมอะไรจังซี่นี่
แล้วสักก่อนเนาะครับเนาะ
น้องอุ๋มอิ๋มจะได้กินขนมแล้ววันนี้ ลุงแอมจะเอาขนมมาฝาก
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
เลย
แล้วก็คุณแม่จัน เลขของคุณแม่จันที่ฝันเห็นผีผู้เฒ่ามาเขียนให้นี่ ยังอยู่ตัวเก่าบ่ครับ
ยังอยู่ตัวเก่าอยู่
ยังอยู่ตัวเก่าอยู่เนาะ
ยังอยู่ตัวเก่าอยู่ บ่ย้าย
ยังก็ 148
481 บ่แม่นบ่
148
148 บ่
148 แล้วก็
อ๋อ 148
148 กับ 57 เนาะ อันนี้
เลขแม่จันนะคะ
บ่ย้าย
นี่ค่ะ อันนี้เป็นเลขของคุณแม่จันเนาะค่ะเนาะ ส่งให้เอฟซีเบิ่งนะคะ
เป็นผี
อันนี้เป็นความฝันของคุณแม่จันค่ะ แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนั่นบอก 963 เนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ คุณแม่หนูจดเลขของน้องใส่เนี่ยค่ะ ให้เอฟซีไว้แคปหน้าจอ
มันลุกขึ้นเต้นมันก็เว้าเอง มันมีเมื่อคืนนี่ล่ะมันเว้า ผู้เทื่อมันก็หลิ้นมันก็บ่เว้าดอก
จดเลยครับแอดมิน
ค่ะ
เนี่ยเมื่อวานกับอันวันศีลเนี่ยเนาะ วานเนาะ
โอ้ วันพระพอดี
แม่นๆ เมื่อวานวันศีลใหญ่
อ๋อ
มันเว้าเมื่อวานนี่บ่แม่
เออ มันเว้าเมื่อวาน
ครับ
น้องอะไรนะ น้องอุ้มอิ๋ม
อันนี้เพิ่นบอกครั้งแรกเนาะครับแม่จัน เป็นครั้งแรกเนาะที่
เป็นครั้งแรกของมันนี่มันเว้า
ค่ะ ถือให้เอฟซีเบิ่งนะคะคุณแม่
เป็นครั้งแรกของหนู แคปหน้าจอ คนเก่งตัวนี่ คนสิได้กินขนมตัวนี้ครับ เอฟซีนะ นะครับ
963 เป็นตัวเลขของน้องอุ๋มอิ๋ม ยืนเว้าอยู่กับอ้ายเนาะครับผมเนาะ ปากออกมาโดยบ่มีผู้ใดถามเด้อครับผม เป็นวันพระใหญ่พร้อมครับผม โอ้ย คันแม่นเขาเจ้าเว้าตามโบราณเพิ่นเว้าเนาะ ก็สิว่าผีบ่งปาก ผีบ่งปากให้โชคแม่ใหญ่พ่อใหญ่ แต่ว่าเอฟซีพอได้ยินทีละ เอฟซีก็จะได้มีโชคมีดวงไปกับน้องอุ๋มอิ๋มเนาะครับผมเนาะ 148 เป็นตัวเลขของแม่จัน ผีผู้เฒ่าหัวหงอก ขึ้นย่างขึ้นมาเทิงเถียงนาครับผม เขียนเอากัน เอาขี้ถ่านไฟเขียนใส่แป้นปีกให้ครับผมกับ 57 เนาะ มักตัวใดชุดใดก็พิจารณาเองเด้อครับผมเนาะ ว่าก็สิว่ากลับหัวกลับหางมันก็มีแหละเนาะ บ่าวแอมเนาะ
ครับผม
9 กับ 6 มันอยู่นำกัน ครับ ฉะนั้นแล้วก็มันต้องมาสามตัวตรงๆ แหละครับผม อ่ะ ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผม ถืกสามตัวตรงๆ เด้อครับผม กับตัวเลขของน้องอุ๋มอิ๋มครับผมเนาะ 96314857 โชคดีกันสุผู้สุคน คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ก่อนจากกันมื้อนี้พ่อเทืองเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้อง เป็นของซอยค้าซอยขาย ผู้ใดสังเกตเบิ่งตัวเอง โอ้ย ไล่แมงวันวีวีอยู่หมู่เขาเจ้าขายของดีดี ลองหมูซาไปใส่เบิ่งครับผมท่านผู้ชม สีผึ้งน้องช้าง ได้ไปแล้วขายของดีดี โชคลาภก็มานำกลนะครับผมเนาะ ท่านใดได้ไปใส่ค้าใส่ขายไปฟังรายละเอียดจากปากปู่ได้เลยครับผม สีเผิงน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องช้าง เมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี แม่ญิงเห็นแม่ญิงฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมีเอฟซีเพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขาย พ่อเทืองเอ้ย ว่าซั่น พอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้น ทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้าง เลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จรุ่น หลวงปู่ดู่ หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดฮ้านติดบ้านติดเฮือน ไปบ้านในเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจ สิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแฮ่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าปราสาท ก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคล ให้ถือติดไปติดเมื่อติดเมื่อไป มันรักษาหลายอย่าง ก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใด คุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นชั้น
ครับ
เป็นชั้น เป็นนั่น ก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิ่ง อันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโต มีอิทธิฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์ สามารถไปหาผู้ใด ก็คือว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้าง มีหนังช้าง มีงาช้างแล้ว เพิ่นว่าทางเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำ บักตูมกินเนื้อเฮานี่ ฝากตูม คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสม แต่ว่าออกสีเขียวนำ ครับ นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บาดนี้พอตาปูนบ่เอา เพิ่นว่าเอาอีก ฝากยอ ต้นยอคือบุกบ้านบุกเฮือน ต้นยอ เอาขึ้นคือยอ นั่นฝากยอ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้ว เอาฝากคูน คูนบาดต้นคูนต้องเอากับฟ้าผ่า ก็ไปได้อยู่โรงเรียนนี่มา นี่คือไม้คูน นี่มันไม้คูณ
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับ เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาลาภ องค์เมตตามหาลาภ นี่เป็น นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสาร ไม้งิ้วดำ มีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้าง
ครับ
คือไม้งิ้วดำ เสียมาเฮ็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้ 108 จบ ปลุกมาเท่าใด เทื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจั่งซี้ ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุ ณ วันนี้ 102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์ นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สอง ปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทินโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กิ่งสว่างคือกัน บ้านสาธิตดูครับ
ครับ
นี่ ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา